ตอนนี้กำลังวิ่งออกจากสนามบิน ไปคุนหมิง
กว่าจะหารถได้
ระยะทางระยะทางประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตร จาก airport ถึงถึงคุนหมิง เจอแท็กซี่ไปพันกว่า เป้กำลังโทรหาเมียอยู่ เป้เป้
ฮัลโหล
โอเค ตอนนี้กำลังนั่งรถทัวร์เนาะจะไปแชงกรีล่าไปถึงแชงกรีล่าประมาณตีห้าวันนี้ลองมานั่งรถนะนั่งรถนั่งรถบัสในเมืองดู
ซิตี้ทัวร์
然后去雪山，然后之前在川西那里过来，看了那个
รถบัสโคตรเหม็นเลยอ่ะ
เห็นไหม
然后他们说，哎呀，来到这里不去梅里雪山好浪费，怎么怎么样。然后
ลองดู หยวนหนึ่งไม่รู้ไปถึงไหน
然后我在想，都是雪山，都是都那回事。
รอบรอบเมืองแชงกรีล่าเนี่ย
然后那天那天司机就一直我们包车的嘛，那司机一直在那里说，哎呀，这个怎么样，那个怎么样。
ไปตามธรรมชาติ
มื้อนี้ที่จงเตี้ยน
อร่อยสุดยอด
จะไม่ได้กินเลยข้างๆมีเตาผิงด้วยหนาวมากโอ้ยหนาวสุดๆไม่อะไรดิตะกีล่า
เหล้าขาว
สดหน่อยดิโอเคว้าบมาจัง
โอเค
รถไฟคุนหมิงหลับสบายมากคนมั้งหลังเป้พอโอเคขอบคุณครับ
ทำไมมึงไม่บอกกูมึงเดินมา
โอเคพอ
ดูวิวดีกว่าดูวิวดูวิว
ดูดีกว่าหมอกเยียบนี่เก้าโมงแล้วเนี่ยยังไม่เห็นแดดเลยโอ้แต่เห็นดวงอาทิตย์อยู่นู่นแล้วรถไฟคุนหมิงมีที่ชาร์จด้วยชาร์จ ไอโฟน น่าแจ๋งเลยผาตรงนู้นก็สวยนะมาก
กดมิเตอร์เลย
อ่ามิเตอร์ ตอนนี้อยู่ในแท็กซี่ คุนหมิง คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง เดี๋ยวให้เฟเฟ่หาแผนที่ใน Google ก่อน แต่คาดว่าอยู่ไม่ไกลครับ จากการสอบถามนะ
ยี่สิบนาที
ประมาณยี่สิบนาทีเส้นทางไกลไหมดูหรือยังไม่ถึง
ไม่ผมจะแปลที่อยู่ให้ก็ดูเลย
อ่า ทำแผนที่มาเลยเป้เป้ โอ้การจราจรที่นี่ได้ลมมาก อ้าวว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 ้าว Made in China แน่นอน Oh so good แต่โอ้ยโอ้อ้าวแม่งก็ โอ้โห สมคำเล่าลือครับสมคำเล่าลือการจราจรเมืองจีน ได้ลมสุดเหวี่ยง อันนี้ชื่อคนขับ ป้ายคนขับถ่ายไว้ก่อน เกิดมึงหลอกกู ที่ไหนเป้ที่ไหน
ถนนคนเดิน คุนหมิง
เป้อยู่เฉยเป้อยู่เฉยเป้อยู่
แต่ตอน โคตรใหญ่เลยอะ
เป้อยู่ เป็นไง
เดี๋ยวถ่ายตอนนี้เสร็จเดี๋ยวตอนคืนจะถ่ายให้ดูอีกทีว่ามันแตกต่างกันยังไงทีนี้บอกไฟสวยมาก
เออ ดูนี่รอบเลยเนี่ย เป้อยู่เฉย
อ่ะผมมาเรือมามั่ง
ต่อเลย ต่อเลย สุดยอดตอนนี้มีคนไทยอยู่สองคนในคุณหมิง มาเที่ยวกันเรื่อยแล้วเป็นไง โอเคโอเค โอเค เป็นไงเป้
เหมือนบ้านเราอ่ะแต่ถูกกว่า
โอ้ เป้เจอของถูกใจแล้วซื้อฝากลูกอีกแล้ว
สิบสิบเหรียญเท่ากัน
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะคืออะไร
สิบเหรียญสิบเหรียญที่ลองเมาส์ไง
อ๋อ ที่รองเมาส์ ผมมีอย่างหนังนะ
ไม่มีตัวการ์ตูนที่ลูกชอบ